ไม่ได้เซ็ตหน้าเลยผม ท่านผู้ชมครับผมมายืนอยู่ที่วัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียครับวันนี้ข้าราชการหลายกระทรวงด้วยกันเดินทางมาที่นี่เพื่ออุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ภายหลังจากที่พระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบผ้าไตรที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วข้าราชการทั้ง แปดสิบเก้า คนที่ได้รับการคัดเลือกก็นั่งเครื่องบินของการบินไทยมาลงณแดนพุทธภูมิที่อินเดีย เข้ากราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโพธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยารัฐวิหารอินเดีย และพิธีปลงผมในภาคเช้าโดยมีพระท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำอินเดียและเนปาลเป็นประธาน จากนั้นผู้เข้าอุปสมบทได้ทำการอุปสมบทณสถานที่ตรัสรู้ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์และเจดีย์พุทธคยาอันเป็นสถานที่สำคัญอย่างยิ่งของชาวพุทธ
ระลึกนึกถึงปิยชนทั้งหลาย ลูกหญิงลูกหนึ่ง
โดยผู้เข้าบวชทั้งแปดสิบเก้า
สองสามมอบสาธุดังๆผมก็จะขยับเข้าไปใกล้เจดีย์ต่อไปอีก
ได้รับฉายาเป็นพระนวกะโพธิ คือผู้ที่ได้อุปสมบทภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เท่านั้นจึงจะได้รับฉายานี้
เพื่อที่จะได้
พระนวกะโพธิทั้งแปดสิบเก้า
เรียบร้อยแล้วนะครับ
รูปได้ปฏิบัติกิจเช่นเดียวกับพระสงฆ์คือบิณฑบาตทำวัดสวดมนต์จาริกแสวงบุญไปยังดินแดนสถานที่สำคัญเช่นเขาคิชกูฏ
สัปดาห์ที่
นำผมไปลอยณแม่น้ำคงคา
ไม่ได้ครับโลกมันเล็ก
ซึ่งแน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาชำระบาป
กินศพนะฮะ เสร็จแล้วก็จะมีชาวประมงทำมาขายฮะขายไปนู่นขึ้นไปบนฝั่ง คำว่าถึงก็คือเห็นนะแม้โลกจะเจริญ เป็นวัตถุ แต่ว่าความพุทธมีไหมฮะ พุทธบาปล้างไม่ได้แต่ทำความดี อ่า อ่าสุดที่
พระนวกะโพธิยังปฏิบัติธรรมแสวงบุญไปยังสถานที่ประสูติณลุมพินีวัน
โอ้ยมุมนี้ก็สวยนะ
สถานที่แสดงปฐมเทศนาณสารนาถ
තරම් කාලයක් දාන ආදී පාරමිතාවන් සම්පූර්ණ කරලා සිස් මස්තේ
สิบ ห้า
สังโฆ
දන්තේලා.
สามี จัดการให้ ร่วมขบวนอัญเชิญพระบรมธาตุแห่แหนในวันมาฆบูชาและเดินทางไปยังสถานที่ปรินิพพาน ซึ่งแต่ละสถานที่ที่พระนวกโพธิเฉลิมพระเกียรติต่างร่วมกันสวดมนต์บทต่างๆและบทอิติปิโสแบบเต็มบทได้ถึงสองร้อยจบอันเป็นกุศลแรงกล้าที่พระนวกโพธิได้ปฏิบัติเพื่อในหลวงของเรา ซึ่งพระนวกโพธิทั้งแปดสิบเก้ารูปต่างได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ที่สุดจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยณดินแดนพุทธภูมิแห่งนี้ ครับและนี่คือภารกิจยิ่งใหญ่ของผู้ที่มาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ภารกิจเสร็จสิ้นลงแล้วครับ Manop A มพันธ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์รายงานจากประเทศอินเดียครับ